สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ เมื่อเช้านี้ ป้าบัวพาชมแถวนี้รกเนาะ ป้าบัวถ่ายคลิปแล้วก็โหลดคลิปป้าบัวก็มาถอนหญ้าค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ถอนหญ้าหญ้าก็เอากองไว้เพื่อให้เป็นปุ๋ยค่ะเนี่ยค่ะ ถ้ามันรกแถวนี้มันก็จะมีหอยค่ะหอย หอยทากตัวกลมๆค่ะมันก็จะเป็นเชื้อโรคค่ะถ้าเขา ขึ้นมาตามต้นผักต้นหญ้าเรามันก็จะมีไข่พยาธิค่ะทุกคนนะคะ เราก็ถอนหญ้าออกเนาะมันก็เตียนโล่งนะคะเจอหอยแล้วก็ฆ่าหอยด้วยค่ะเป็นหอยทากตัวกลมๆค่ะนะคะ ป้าก็ถอนหญ้าแถวนี้เตียนสะอาดแล้วค่ะนะคะ ก็ ผักชีใบเลื่อยก็อยู่ในแปลงแบบนั้นก็เป็นสัดเป็นส่วนค่ะนู่นค่ะป้าถอนหญ้าเตียนโล่ง ด้านนี้ก็เป็น กระชายแดงค่ะเนี่ยค่ะกระชายแดงปลูกไว้มุมๆค่ะ ค่ะ เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วค่ะนะคะ ป้าก็ถอนหญ้า ถอนหญ้าออก มดแดงไฟมันก็เยอะหญ้าหานไก่น้อยก็เยอะค่ะมันคันค่ะเดินมาแถวนี้จะคันมากๆเนี่ยค่ะ ผักชีใบเลื่อย อยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะอันเนี้ยค่ะหญ้าอ่อนๆที่เราถอนก็มากองไว้เพื่อจะไว้ให้เป็นปุ๋ยไว้ปลูกผักช่วงหน้าหนาวค่ะเมื่อเขายุบหรือแห้งเนี่ยก็เอาไว้ ผสมดินเอาไว้ ลอง แปลงแบบนั้นค่ะปลูกผักค่ะนั่นค่ะ เดี๋ยวเขาก็ผุค่ะทุกคนนะคะ มาด้านนี้ค่ะด้านนี้เป็นต้นอันนี้ต้นตะไคร้พานค่ะป้าปลูกใส่กระถางไว้นะคะ งามมากๆค่ะ สามปีแล้วป้าปลูกไว้เนี่ยค่ะ ตะไคร้พานเป็นสมุนสมุนไม่ใช่สมุยสมุนสมุนไพรป่าเนี่ยค่ะ ดอกเกิดมาครั้งแรกก็สีเขียวค่ะเมื่อเขาแก่ก็จะเป็นชมพูโอรสค่ะส้มโอรสค่ะเนี่ยค่ะ สวยมากๆเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นดีกั้งค่ะดีกั้งก็ออกดอกแล้วปีนี้ออกดอกไปแล้วค่ะแต่ไม่ได้ทานได้เก็บกินเขาบานก่อนค่ะบานและแก่เนี่ยค่ะต้นดีกั้งค่ะ ดีกั้งหรือนางลาวค่ะทุกคนดีกั้งหรือนางลาวค่ะ นะคะ ปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์ค่ะทุกคน อันนี้คือต้นกุมารทองค่ะดอกจะสวยมากนะคะ กุมารทองปลูกใส่กระถางไว้ค่ะนี่ค่ะ สวยอันนี้เป็นข้าวพรรษาสีเหลืองค่ะหรือหงเหินค่ะ สวยงามค่ะเขาอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นพืชล้มลุกเนาะเวลาเขาแก่ตัวเขาก็จะยุบตัวเหลือแต่หัวค่ะก็เลยต้องเอาใส่กระถางไว้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้ขิงเสือค่ะ ขิงเสือ ดอกก็จะออกสี ส้มโอรสเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ เกิดมาครั้งแรกเขาก็ส้มโอรสเลยค่ะไม่เหมือนตะไคร้พานนะคะนะคะ ซื้อมาปลูกเพื่อ อนุรักษ์เนี่ยค่ะอันนี้หน่อของเขาขึ้นมา หน่อนะคะ ปีหน้านี่คงจะขึ้นหนาแน่นมากๆค่ะเนี่ยค่ะ เมื่อเขาแก่แล้วเขาก็จะยุบตัวค่ะทุกคนเขาก็จะยุบตัวค่ะ มาดูอันนี้อันนี้เป็นมะเขือยาวค่ะมะเขือยาว มะเขือยาวแล้วก็เป็น กระชายแดงกระชายเหลือง อันนี้เฮลิโคเนียค่ะค่ะเฮลิโคเนีย นะคะ เมื่อเขาโตเต็มที่แล้วก็งามเต็มที่แล้วเขาก็จะออกดอกสวยมากค่ะ นะคะ ใบเป็นใบกล้วยเลยค่ะสวยค่ะ สวยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะป้าถอนหญ้า ออกเพื่อ ความ เดินสะดวกสบายค่ะเนี่ยค่ะถอนกองไว้ นี่ค่ะทุกคน คลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ต่อจากคลิปเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ถอนหญ้าแล้วมันก็จะ เดินสะดวกสบายค่ะ เดินสะดวกสบาย ผักหญ้าเราก็จะสะอาดเนาะ ถ้ามันรกนี่หอยค่ะหอยมันเยอะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เมื่อเช้านี้จะรกป้าก็ดึงดึงดึงค่ะดึงหญ้าค่ะเนี่ยค่ะ ก็คลิปสั้นๆจ้ะค่ะ พูดผิดพูดถูก พูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันไปพันกันมา ก็คืออยากอวดว่าป้าถอนหญ้าให้ ผักค่ะ ว่ามันเตียนมันโล่งเมื่อเช้านี้มันรกอยู่ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ